สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชายปลั๊กจัดให้จากคลิปที่แล้วที่ผมพาไปดูเจ้า All New ISUZU V-Cross นะครับ แต่งสไตล์ออฟโรดวันนี้นะครับชายปลั๊กอยู่ที่สนาม โฟร์ บาย โฟร์ Land ที่ปทุมธานี พร้อมกับเจ้า All New ISUZU V-Cross เหมือนเดิมแต่คันนี้จะเป็นรถ standard ที่มาจากโรงงานนะครับ ผมนะครับจะทดลองขับเข้าเจ้าคันนี้ไปพร้อมกับเจ็ดสถานีด้านหลังนะครับ ลองมาดูกันว่ามันจะพันฝ่าอุปสรรคไปได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เราอยู่บนรถแล้วนะครับ วันนี้สถานีแรกก็จะเป็นเอียงซ้ายเอียงขวา เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปเลย เราต้องประคองให้มันอยู่ที่ เกียร์หนึ่ง
ใช่ครับ เบาๆช่วยได้ฮะ ดีครับนิ่มนวลเนาะ
ครับ ผ่านไปแล้วครับกับสถานีแรกสถานีต่อไปก็จะเป็น สถานีทิ่มหน้าทิ่มหลังนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันนะครับ ว่าสถานีต่อไป ที่อยู่ข้างหน้าเรานี้นะครับ ทิ่มหน้าทิ่มหลังมันจะทิ่มหน้าทิ่มหลังประมาณไหนนะสถานีนี้ก็จะมีความทุรกันดารเพิ่มขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีเรื่องคือเรื่องเรื่องของอุปสรรคเพิ่มขึ้นมา จะไม่เรียบเหมือนเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ ภาษาชาวบ้านจะเรียกเรียกง่ายๆคือเป็นเนินสลับแหละนะครับ
เนินสลับ
ครับสลับซ้ายสลับขวานะครับจะมีล้ออยู่สามข้างที่ติดพื้นอยู่
อืม อ๋อ
แล้วก็ไอ้ความท้าทายที่เพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็คือมันจะมีเรื่องของความขรุขระ นะครับ มากขึ้น
ก็อย่างที่เห็นนะครับ All New ISUZU V-Cross ของเราไปได้ทุก อุปสรรคจริงๆครับ ต่อไปเราจะไปสถานีไหนครับอาจารย์
อยากไปสถานีไหนอ่ะ
อัน อันไหนดีครับเรา
อ่าถ้าถ้าตามสถานีก็มีอันนี้อ่าหรือว่าลงน้ำตรงนู้นนะครับ
ใช่ โอเคสถานีต่อไปก็คือสถานีฝ่าลำธารหินนะครับ ฝ่าลำธารหินผมเห็นสายออฟโรด
ใช ครับ
ที่สายลุยชอบเที่ยวป่า ผมจะเห็นเขาขับในลำธารหินกันบ่อย
ใช่ครับ ใช่ครับก็อันนี้ก็จำลองสภาพของลำธารนะครับเอ่อที่เป็นน้ำลึกนะครับที่เราอาจจะพบได้นะครับบนเวลาที่เราไป
ครับ
เที่ยวหรือไปลุยนะครับแต่ว่าเอ่อในการขับจริงเนี่ยจะแนะนำอย่างนี้ก็คือสมมติถ้าเกิดเราเจอลักษณะของลำธารนะครับหรือว่าน้ำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก่อนนะครับก็คือต้องลงไปสำรวจก่อนเสมอ นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราขับปุ๊บแล้วเราจะลงไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใต้น้ำนั้นน่ะ มันมีอะไรบ้างนะครับมันอาจจะมีโขดหินก้อนใหญ่ๆนะครับหรือว่ามันอาจจะมีหล่มโคลนมีร่องน้ำที่มันค่อนข้างลึกนะครับอันตรายนะครับหรือว่าอาจจะมีกระแสน้ำที่ค่อนข้างเชี่ยวกรากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องลงไปสำรวจก่อน นะครับลองลงไปสำรวจดูก่อนว่าไปได้ไหม
ครับ
นะครับ
ความปลอดภัยของ All New ISUZU V-Cross ของเราก็คือ แปดสิบ เซน
อ่าแปดร้อยมิลลิเมตรนะครับอันนี้คือ
นะ ครับ
standard โรงงานนะ
ใช่ฮะ
นะครับ standard โรงงาน
ถ้าเกิดมีการปรับแต่งยกรถขึ้นระดับความปลอดภัยก็จะสูงขึ้น
อ่า สูงมากขึ้นครับผม
ครับผม อันนี้สถานีต่อไปปีนไต่ม่านน้ำตก
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปลุยกันครับว่า สถานีนี้จะเป็นยังไงครับ
ก็สถานีนี้หลักๆก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นเนินชันนะครับแต่ว่ามีความขรุขระ เป็นหินก้อนใหญ่ๆนะครับผม เหมือนกำลังไต่ก้อนหินนะครับตามหน้าผาขึ้นไปนะฮะ
เราต้องเลี้ยงคันเร่งเพื่อให้ผ่านขึ้นไปได้
อ่าครับ
นะฮะ ครับ ใช่ ครับผม
ต้น
ครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปก็จะเป็นเนินเอียง ลองไปดูสถานีนี้ความชันอยู่ระดับประมาณ สี่สิบห้า องศาได้ไหมครับประมาณสี่สิบห้า
ประมาณครับประมาณ
องศา นะครับ เป็นการไต่ด้านข้าง อารมณ์ feel เหมือนรถไต่ถังแต่ตอนนี้เราจะเอา
ใช่ครับ
รถ All New ISUZU V-Cross มาไต่ปูนด้านข้างนะครับ สถานีต่อไป สะอึกเอียงวัดใจ สถานีนี้
เอ ก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้ตำแหน่งเกียร์หนึ่ง
ครับผม อ่าฮะ
นะครับในการไปนะครับแล้วก็ช่วงต้นเนี่ยเราอาจจะส่งนิดนึงนะครับ
โอเค
ส่งนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยที่เราปรับกระจกมองข้างให้มองเห็นล้อก็จะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้แหละเพราะว่า
ครับผม
คนขับจะมองไม่เห็นลายของเอ่อเส้นทางที่จะไปนะครับเราก็ต้องอาศัยการจากเอ่อกระจกมองข้างดูว่าเอ้ยเราหลุดออกจากเส้นทางที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ
ครับ อันนี้คือกระจกที่เราปรับไว้เพื่อมองล้อหลังใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น
ใช่ครับ
center เพื่อให้เรามอง
ใช่ครับ
เพื่อไม่ให้เราหลุดเส้นทางที่เราต้องการที่จะเดินทาง
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ให้ขึ้นสูงเกินไปหรือว่าลงต่ำเกินไปนะครับ
อย่าง ครับ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้เราจะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากฝา กับดินครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีเดิมนะครับ แต่เราจะผ่านน้ำตรงนี้ออกไป
ครับ ค่อยๆหย่อนลง
เราจะหยอดลง ใช่ อีกหนึ่งสะอึกเอียงวัดใจครับอาจารย์
คราวนี้เราจะสลับข้าง
ครับผม
นะครับ
เราก็ต้องสังเกตทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อให้เราอยู่ในพื้นที่หรือในเส้น
ครับ
ทางที่เราต้องการจะไป
ถ้ามันติดอาจจะหักพวงมาลัยซ้าย
โอเค
ช่วยนิดนึงนะครับอ่าไปก่อนเลย โอเคครับ นิดนึง นิดนึงอ่านั่นแหละครับ
นี่เราก็ มันสูงไปไหม ไม่สูงไปใช่ไหมครับ หรือว่า
น่าจะอยู่ในไลน์นะครับ
ครับผม เมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมขับอีกฝั่งหนึ่งผมเลยรู้สึกมันติด นะครับติดดินแต่ฝั่งนี้ผมขับอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมก็เลยรู้สึกว่า ผมอยู่บนฟ้าครับ นี่เป็นทาง เอียงสะอึก วัดใจ
ตัดลง แตะเบรกเบาๆนะครับ ค่อยๆไหลลง ครับเยี่ยมครับ
โอเคครับนี่เราก็ผ่านสถานีทั้งหมดแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับผมยินดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสนามนะครับทุกทุกฐานที่ชายปลั๊กพาไปทดลองขับมานะครับก็จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับแต่อย่าลืมไปนะครับทุกๆสนามนะครับมันต้องได้รับการฝึกการสอนนะครับแล้วก็มีครูฝึกควบคุมเรานะครับว่ารถสถานีไหนควรใช้กำลังส่งประมาณไหนนะครับควรจะแตะเบรกเมื่อไหร่นะครับความปลอดภัยสำคัญที่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับชายปลั๊กจัดให้จะพาเจ้า All New ISUZU V-Cross ไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวยังไงฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับชายปลั๊กด้วยนะครับแล้วติดตามกันคลิปถัดไปครับว่าผมจะพาไปที่ไหนบ๊ายบาย